แทนนี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะท้าไมในจดหมายนี้บอกว่าแทานเอ็นติดคณะวารสารที่กรุงเทพแม่ว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยอะไม่มีอะไรผิดหรอกแม่แทนไม่ได้เลือกคณะเกษตรตั้งแต่แรกไปแล้วทำไมแทนทำแบบนี้อะพี จะทำวิธีต่างๆให้เธอนแทนนวาัั้รฉเปล่าทำไมไปดูหนังกันในแทนบอกว่าจะโทรหาแม่บ่อยๆไงไม่ครับเดี๋ยวฉันีปก่อนนะครับเฮ้ยไปปะเนี่ยเรารู้จักกันมานานแล้วนะมันแต่แทนยังเล็กๆอยู่เลยมันก็รู้ยังไงผมก็พร้อมจะช่วยมัดอยู่แล้วมันไม่คิดจะให้ ใครสักคนมาช่วยดูแลแล้วครับแทนรู้ไหมความฝันของตูนอะ่ะคือการได้เห็นโลกกว้างๆไปไปเทียวรอบโลกแล้วแทนอะ่ะไม่รู้ดิแทนแค่ไม่อยากกึับบ้านไม่อยากทำไรจูนเข<ม>าบอกทำบ้านยังเรียบร้อยแล้วบอกว่ากะนอนค้างคืนกับแฟนฉันให้้รูท พี่ออนเหรอกออ็จูนแทนคนที่จะรู้ตัวเองได้แล้วนะว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิตอะไม่งั้นแทนก็จะเป็นคนที่โลเลแล้วก็ไม่มั่นใจอย่างนี้ไปตลอดชีวิตเ้ ก็ไแทน,ะออนเดี๋ยวสิลูกแม่เห็นทายเป็นตัวแทนของพ่อมาตลอดมันไม่มีใครแทนที่ใครยากหรอนะไอ้สิ่งที่แม่ทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นความฝันของแม่จร,งจรงิงๆหรือเปล่าหรือมันเป็นความฝันของพ่อที่ตายไปแล้วแแน่มยังงค้าในใจออยากกขสัคแน่แม่